You're my beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름다운 나의 beautiful.
나는 너무 이뻐. 난 참 섹시해.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง
อืม ก็เออ
จุดด่างดำ
ใช่จุดด่างดำ
การแก้ไขปัญหาจุดด่างดำบนใบหน้า
ค่ะ
ซึ่งมีเขาเรียกว่าอะไร มีปัญหาเยอะนะในสาวไทย เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีแดดที่ร้อนมากจริงๆทำให้แบบมีจุดด่างดำฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยในสาวไทยมากๆแต่สำหรับตุ๊กจิ๊บเนี่ย
ค่ะ อืม
กระมันเป็นกรรมพันธุ์ คือมันมีมาตั้งนานแล้ว มันไม่ใช่ว่าฉันเพิ่งไปตากแดดแล้วมันเพิ่งขึ้นเงี้ยค่ะก็คือจุ๊บกับจิ๊บไม่ได้
อืม เนี่ยแบบเนี้ย
concern เรื่องนี้มากนักแต่สำหรับสาวสาวไทยบางคนที่ต้องการมีผิวที่ดูเรียบเนียนสดใสกระจ่างใสสีผิวเท่ากันหมดเนี่ยหน้าเหมือนผิวไข่ปอกเนี่ย
อืม อืม
ก็คือจะ concern เรื่องนี้มากก็คือว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงให้จุดด่างดำเนี่ยมันหายไป
อืม
คราวนี้ทาง clinique เนี่ยค่ะเขาก็ได้ใจดีส่งของมาให้เราลองนะคะ เป็นเซตของชื่อว่า Even Better
อีเวน อืม Even Better
จริงๆกล่อง clinique เหมือนกันหมดนะเป็นสีเขียวแต่ว่าอันนี้มันจะเขียนไว้ว่าเป็น
เขียวเขียว เออ
Even Better ค่ะ Even Better เนี่ยคืออะไร
ค่ะ
ก็คือจะเป็น
product ข้างในเป็นสีขาวเนาะ
Product ที่เป็นเซตค่ะ เรียกว่าเซต Even Better มันจะมีหลายเซตใช่ป่ะ เช่นเอ่อ Moisture บ้าง หรือว่ามีตัวอะไรอีกนะ Repair Wear หรืออะไรสักสิ่งประประมาณนี้ที่มันจะมีหลายๆเซต
Laser Focus
คือให้เราเลือกใช้ตามสิ่งที่เราอยากแก้ไขแต่สำหรับตัวเอ่อ
เออประมาณ อืม
Even Better นี่นะคะ ก็คือ Even Better อย่างนี้นะ
อืม
เห็นไหมอ่ะ
E V N B E T T E R
เออ Even Better คือ ดีขึ้น Better Better
อืม
ก็คือเขาจะ concern อยู่ที่ปัญหาของเอ่อสีผิวที่กระด่างกระดำไม่เรียบไม่สม่ำเสมอค่ะ
อืม
พวกที่มีจุดที่เกิดจากความเครียดการออกแดดเป็นประจำค่ะทำให้สีผิวไม่สม่ำเสมอหรือแม้แต่วัยที่เพิ่มขึ้นค่ะ ก็จะทำให้การผลิตเม็ดสีผิวของเราเนี่ยไม่สม่ำเสมอได้เหมือนกัน
อืม
สำหรับสามตัวที่ส่งมาให้เราลองนะคะ เราจะเริ่มที่ตาก่อนเลย ผลิตภัณฑ์ที่ตานี้นะคะ ชื่อว่า
จะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ อ่ะ
ขออ่านหน่อยนะ
โอเค
ชื่อว่า Even Better Eyes Dark Circle Corrector ค่ะ ตัวนี้นะคะเปิดให้ดูนิดนึงนะคะ
ได้
ก็คือเขาจะมี
ข้างในเป็นหัวอย่างนี้
ขออ่านรายละเอียดนะ ก็คือเขาจะมี applicator ที่เป็นเย็นๆ เป็นอย่างเงี้ย
อืม
เป็นเป็นเออ
เหมือนสแตนเลสนะ
เออ
อืม
อันนี้ไม่ไม่ confirm ว่าคืออะไร แต่ว่าจริงๆ แล้วมันเป็น applicator ที่เย็นๆนะคะ คือแบบเวลาเราลงไอตัวเนี้ย ครีมแนะลงไปแตะๆๆเราก็เอาสิ่งเนี้ยเออคล้ายๆกับถูถูจากหัวตาไปหางตาเบาๆค่ะ
ถู
ประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ วิธีใช้เขาบอกใช้นวดเบาๆเธอใช้เนื้อครีมแค่เล็กน้อยค่ะ แล้วก็นวดเบาๆบริเวณรอยคล้ำใต้ตาของคุณ
อืม อืม
สำหรับผลเนี่ยเขาก็บอกว่าจะทำให้เอ่อตาของคุณนะคะดูแบบเอ่อรอยรอยดำลดเลือนลง dark circle ลดเลือนลงอืมและผิวรอบดวงตาของคุณก็จะดูกระจ่างใส
Dark Circle แพนด้านะแพนด้านะเออ
มอบไอตัว applicator เนี่ยก็จะช่วยมอบความเย็นสดชื่นให้กับดวงตาของคุณอย่างเงี้ยค่ะ
Applicator อืมก็เย็นเย็นนะ
อืม จริงๆแล้วคือมันเย็นไง
เออเย็นเย็นเย็น
ก็คือจะเหมาะกับทุกผิวแล้วก็ทุกสีผิวที่มีปัญหาเรื่อง dark circle ค่ะ
อืม
ก็คือ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับรอบดวงตาเท่านั้นนะ คือแบบกลับมาสด
ก็มันหลอดเล็กเออมันมันควรจะต้องอยู่ประมาณตรงนี้เออ
เป็นอย่างเป็นธรรมชาติอืม จะเนื้อครีมชุ่มชื่นบางเบา อันนี้ยังไม่ได้ลองนะคะ
อ่ะ
เขาเพิ่งส่งมาให้เพิ่งได้วันนี้ แต่ว่าเราขอมาแนะนำผลิตภัณฑ์ก็แล้วกันเนาะ โอเค อีกตัวหนึ่ง
ราคาราคาราคาเผื่อไม่รู้
สำหรับราคา
นี่เขารู้หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท
เออเออ
อืมกี่กรัมเนี่ยเผื่อใครสนใจร้อย มิลลิลิตร เอ้ยสิบมิลลิลิตรจะสิบมิลลิลิตร
สิบมิลลิลิตร
อ่าหลอดเล็กๆเนอะสำหรับดวงตาอ่ะตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สองมีชื่อว่า
เออเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้เป็น all skin type ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวมันผิวผสมใช้ได้หมดอืมโอเค
ใช่ใช่เออแล้วก็เป็น test ของ allergy แล้วค่ะ แล้วก็ไม่มีน้ำหอม
clinique อืมโอเคต่อไป
เป็นปกติของ clinique ตัวต่อไปชื่อว่า Even Better Clinical Dark Spot Corrector ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มค่ะ ที่เอาไว้ทาเพื่อเอ่อเหมือนกับลดเลือนเอ่อจุดด่างดำบนใบหน้าค่ะ คือใช้วันละสองครั้งเช้าเย็น
ค่ะ
ตัวเนื้อของเขาลองบีบให้ดูก็น่าจะบีบได้อยู่นะ ยังไม่ได้แกะ ก็คือมันจะเป็นแบบ เหมือนกับเป็นเซรั่มเนี่ยค่ะ คือใช้แทนเซรั่มตัวปกติของคุณเนื้อบางเบา
อ๋อ
อืม
อืม
ทั่วหน้าวันละสองครั้งเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าส่วนผสมหลักของตัวนี้ก็คือจะมี ซี แอล ขีดสามศูนย์สอง Complex เป็นคล้ายๆเอ่อส่วนผสมที่เป็นคล้ายๆกับ specific ของของ clinique เขาเงี้ยค่ะ ก็คือจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำและจุดด่างดำที่เกิดจาก ความเครียดริ้วรอยจากความเครียดจุดด่างดำจากการตากแดด แล้วก็อายุที่เพิ่มมากขึ้นทำให้สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอของคุณเนี่ยค่ะดูจางลงใช้ได้กับทุกสีผิวเลย
อืม
จะมีantioxidant ด้วยค่ะทำให้ผิวดูกระจ่างขึ้นใช้วันละสองครั้ง
อืม
เขาบอกว่า สำหรับผล
อืมเขาบอกว่านี่ด้วยนะ
ความเปลี่ยนแปลงหนึ่งถึงสองสัปดาห์คุณจะเห็นเลยว่าสีผิวของคุณดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็มีผิวที่เรียบเนียนขึ้น และจากนั้นถ้าคุณใช้ต่อไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องถึงสี่สัปดาห์ค่ะ จุดด่างดำบนใบหน้าของคุณก็จะดูลดเลือนลง
อืมเขาบอกว่าเป็น formula สำหรับ Asian skin
ควรใช้อย่างต่อเนื่องเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนซึ่งสกินแคร์มันจะเป็นอยู่แล้วนะที่ต้องใช้ยาวๆนะคะ
อืมเขาบอกว่าสำหรับสาวเอเชีย ใช
ไปใช้แป๊บเดียวมันก็ไม่เห็นผลเนาะอาจจะต้องใช้ติดต่อกันไปในระยะเวลานานถึงจะเห็นผล
่ อืม สำหรับทุกสภาพผิวค่ะเราก็ราคาอยู่ที่
อืม
สองพันหกร้อย บาทอืม
ก็ก็ถ้าเกิดใครอยากจะแบบ
ใน สามสิบมิลลิลิตร
แก้ปัญหาจุดด่างดำทุกอย่างบนใบหน้าก็ต้องต้องใช้เป็นเซตนะ
ขวดใหญ่นะ
แล้วก็ต่อเนื่องด้วยอะไรประมาณเนี้ย
อืม ใช่
อืมสำหรับคนที่มองหาผลิตภัณฑ์ด้านนี้อยู่ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายค่ะ
อืม
ตัวนี้ชื่อว่า
มาเขาอ่านให้
ขออ่านหน่อย
Even Better Brightening Moisture Cream ค่ะ
ก็คือเป็นเซตเดียวกัน brightening ก็คือทำให้หน้าของคุณดู bright ขึ้นอืม
กระจ่างใส
สำหรับอันนี้เขามีสองสูตรนะคะ สูตรนี้จะเป็นสำหรับผิวแห้งถึงแห้งมากก็จะเป็นเนื้อครีม
อืมสำหรับ Asian Skin เช่นเดียวกันนั่นเอง
เพราะมันยังไม่ได้แกะ ขอแอบแกะหน่อยได้ไหม ยังไม่ได้แกะตุ๊บตุ๊บ
มาฉันแกะให้อ่ะพูดสรรพคุณไปก่อน
ก็คือมันจะเป็นเนื้อครีมค่ะ อืม สำหรับคนผิวมันถึงมันมากค่อนข้างมันควรจะใช้เป็นเนื้อเจลค่ะ จะมีอีกลักษณะหนึ่งก็คือ ตัวที่เป็นเนื้อครีมเนี่ยค่ะก็คือจะเพิ่มความกระจ่างใสให้ความเนียนนุ่มชุ่มชื่นที่ยาวนานสำหรับผิวที่แห้งค่ะ
แกะยากแล้วเนี่ย
ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นเจลเนี่ยคือเป็นครีมที่ลักษณะเหมือนกัน คือแยกเป็นผิวมันกับผิวแห้ง ผิวแห้งใช้ครีม ผิวมันใช้เจล
อืมเจลมันก็จะเบา
ก็คือตัวที่เป็นเจลก็จะเอ่อคล้ายๆตัวมอยเซอร์นะคะก็คือจะเป็นเจลคือ
ๆอันนี้เป็นครีม
ปราศจากน้ำมันเป็นเนื้อครีมเจลให้ความสดชื่นตลอดวันทำให้หน้าคุณไม่มัน
อืม
อันนี้มันก็สำหรับ คิดออกใช่ปะคือถ้าผิวแห้งมากมันต้องใช้ครีมอะไรแบบนี้ประมาณนี้
เออ หน้ามันก็แห้งไง
สำหรับเมื่อคุณใช้เซตนี้เรียบร้อยแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือจะต้องทากันแดดนะ
อืม
ในนี้ในเซตนี้มีกันแดดด้วยแต่ว่าเราไม่ได้มานะ ก็คือจะเป็นตัว City Block Anti Pollution เอส พี เอฟ สี่สิบ หรือครีมกัน พี เอ บวกบวกคือครีมกันแดดอะไรก็ได้ที่คุณมีนะ แต่ในเซตนี้เขามีครีมกันแดดด้วยถ้าเกิดอยากจะใช้ให้มันครบ ก็ซื้อครีมกันแดดมาด้วย
เพื่อการเห็นผลที่ดีขึ้นอืม
ซึ่งเป็น จำเป็นจริงๆสำหรับครีมกันแดดเพราะในนี้ไม่มี เอส พี เอฟ เลยถ้าคุณใช้อันนี้ไปแล้วไม่ใช้
อืม
เอส พี เอฟ เนี่ยมันจะเลือนมันจะเลือนไหมคือมันก็ไปตากแดดมันก็ยังเป็นจุดด่างๆเหมือนเดิมนะคะ ก็คือใช้อะไรก็ต้อง มีสติคือแบบใช้แค่นี้ไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะกันแดดสำคัญจริงๆ โอเค และอีกตัวหนึ่งของเขาก็จะมีตัวเป็นรองพื้นสูตรน้ำด้วยค่ะของ Even Better เหมือนกันคือเซตนี้จะมีหลายอย่างทีเดียว
อืม
มีตา มีครีม มีเซรั่มนะคะมีกันแดดแล้วก็มีเมคอัพ
อยากให้ไปลองดูที่เคาน์เตอร์อ่ะเพราะว่าพวกเคาน์เตอร์เขาจะตั้งแบบเป็นเซตอ่ะ
ไปลองก่อน
อืม ad ของตัวเนี้ยค่ะมันจะเป็นผิวขาวไข่ปอกเคยเคยเห็นไหมที่มันเป็นไข่แล้วก็มีจุดๆๆอ่ะ
มันมันในนี้ไม่มีอ่ะ แต่ว่าแต่จริงๆแล้วมันมันมีมันมีถ้าเกิดดูในอินเทอร์เน็ต
เออ ไม่กูเคยไปดูที่เคาน์เตอร์มันเป็นไข่เลยแล้วก็แบบเป็นจุดดำๆใช่ไหมแล้วก็คือตัวพวกเนี้ยก็คือไปทำให้เหมือนไข่นั่นน่ะกลายเป็นผิวขาวไข่ปอกอืม
มันจะเป็นไข่ เซตนี้ออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว
เออราคาล่ะลืมบอกอันนี้ราคาอยู่ที่สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะห้าสิบมิลลิลิตร
ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ คือเซตนี้ออกมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ คือใครเคยเห็นแล้วจะไม่แปลก
อืม
แต่ว่าเราเพิ่งได้มาลองนะคะ คือจุ๊บอยากจะลองตัวนี้ก็เลยแบบบอกทาง
อืม
clinique ไปว่าเออฉันมีปัญหาจุดด่างดำรอยคล้ำใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือฉันอยากจะ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่แก้ไขสิ่งนี้ได้ เขาก็เลยจัดส่งเซตนี้มาให้
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลย
เออ
ขอบคุณมากเลยนะคะ clinique น่ารักมาก
ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวไว้ลองใช้แล้วเดี๋ยวจะมาค่อยๆทยอยบอกผลว่าเออรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็บอกในแฟนเพจละกันว่าเออรู้สึกยังไง โอเคไหมอืม
อืม จ้ะยังไงก็ใครสนใจก็ลองไปทดลองที่เคาน์เตอร์กันเองได้นะคะ หรือว่าถ้าเออแบบพออ่านรีวงรีวิวแล้วรู้สึกว่าชอบก็ช้อปปิ้งออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท clinique ดอท ซี โอดอท
clinique จะดีที่ไม่มีน้ำหอมค่ะ
ทีเอชได้
แล้วก็ผ่านการทดสอบการแพ้มาแล้ว
ไม่แพ้ไม่แพ้
แต่ไม่ได้บอกว่าไม่แพ้ คือแล้วแต่คน แต่ส่วนมากแล้วไม่แพ้
เออ เออไม่แพ้เออที่ใช้มายังไม่เคยแพ้นะ
อืม จุ๊บเคย จุ๊บเคยแบบถ้าเกิดแพ้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบสมมติใช้แล้วรู้สึกว่าฉันแพ้ ก็เอากลับไปคืนเขาได้เลยนะ
อืม
คือเขาเป็นยี่ห้อที่ concern เรื่องการแพ้อะคือสมมติว่าคุณใช้แล้วคุณรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเอาไปปรึกษาเขาอะที่บี
เออว่าแพ้หรือเปล่าฉันแพ้หรือเปล่า
เอ ที่เคาน์เตอร์อะแล้วก็แบบ อาการเนี้ยมันคือแพ้จากอันนี้หรือเปล่าแล้วคือถ้าเขาแบบว่า เออมันน่าจะเป็นเขาจะคืนคือเหมือนกับว่าให้คุณเปลี่ยนของอะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่คุณใช้ได้แต่คืนเงินนี่ไม่รู้นะแต่หมายถึงว่าเขาเคยจุ๊บเคยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่นมาได้อะไรประมาณนี้
อืม อืม เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนให้เปลี่ยนของอืม ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเค เดี๋ยววันนี้ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวถ่ายรูปผลิตภัณฑ์ให้ดูใกล้ๆนะคะ แล้วก็ลองไปลองกันดูที่เคาน์เตอร์ดูนะคะสำหรับคนที่สนใจผลิตภัณฑ์ที่แก้ไขจุดด่างดำอืม
จ้ะ โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณ clinique อีกครั้งนะคะแล้วพบกันวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
My beautiful girl, beautiful girl.